หลายคนอาจมองว่าการทำงานราชการก็หนักอยู่แล้ว จะไปทำกิจกรรมจิตอาสาเพิ่มอีกทำไม สวัสดีค่ะ วันนี้นิติวิทย์ใกล้ตัว เราจะมาพูดคุยกันเรื่องของกิจกรรมจิตอาสาที่เจ้าหน้าที่ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้ค่ะ โดยวันนี้เราจะพูดคุยกับแขกรับเชิญที่มีประสบการณ์ตรงในการเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาค่ะ คุณเก่งกำชัยศรีธรรมค่ะ สวัสดีค่ะพี่เก่ง
สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับที่เชิญผมมา ผมชื่อกำชัยศรีธรรมนะครับนักนิติวิทยาศาสตร์ชำนาญการ เป็นวิทยากรจิตอาสาพระราชทาน 904 หลักสูตรหลักประจำครับผม
ค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากให้พี่เก่งเนี่ยช่วยเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนค่ะว่าอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่เก่งเริ่มเข้ามาร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาคะ
อย่างแรกก็คือความประทับใจกับภาพลักษณ์ที่เห็นก็คือกลุ่มคนเล็กๆ ใส่เสื้อสีฟ้าสีเหลืองที่ช่วยกันดูแลสังคมเราเห็นทาง
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
สื่อออนไลน์ต่างๆ ทางทีวีอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
เขาทำอะไรกันทำไมกิจกรรมที่มันทำ มันเยอะแยะน่าสนใจ แล้วก็สังคมให้ความสนใจ แล้วก็เข้าร่วมกันเยอะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่อยากจะศึกษาแล้วก็อยากเข้าร่วมในองค์กรนี้ในตอนนั้นนะครับ
อ๋อค่ะแล้วตอนนั้นน่ะค่ะณตอนนั้น
ครับผม
พี่เก่งเนี่ยคาดหวังว่าจะได้อะไรจากกิจกรรมนี้คะแล้วพอได้เริ่มแล้วเริ่มทำกิจกรรมแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยตรงกับที่คิดเอาไว้ไหมคะ
อย่างแรกเลยก็คือได้เป็นตัวแทนของกรมเนาะของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่เข้าไปในส่วนของหลักสูตรหลักประจำ
ค่ะ ค่ะ
ประทับใจมากแล้วก็ภาคภูมิใจในส่วนตัว
อาค่ะ
แล้วก็พอได้เข้าร่วมแล้วปรากฏว่า ภาระงาน เยอะยิ่งใหญ่มาก
อืม
ไม่ใช่แค่การบูรณาการหรือว่าทำความสะอาดหรือรักษาสังคมนั้น แต่ยังรวมไปถึงการกู้ชีพ
ค่ะ
การดำรงตนให้เกิดประโยชน์ในสังคม แล้วก็ความรู้ต่างๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการดูแลเพื่อนร่วมงานการเจ็บไข้ได้ป่วยแม้กระทั่งการดับเพลิง
ค่ะ
ทุกอย่างมันรวมในจิตอาสาหมดเลยครับก็เลยรู้สึกว่า
อา
มันไม่ใช่แค่ความประทับใจอย่างเดียวแล้วมันมีภาระงานที่เราจะต้องร่วมสืบสานให้องค์กรเนี้ยยั่งยืนต่อไปให้เกิดขึ้นในสังคมนะครับผม
ค่ะ
ครับผม
แล้วการเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเนี่ยค่ะช่วยเสริมสร้างทักษะอะไรบ้างคะที่จะเอามาใช้กับงานราชการ
โอ้อันนี้ชัดเจนเลยครับก็คืออย่างแรกก็คือใจต้องมาก่อน
อาค่ะ
ก็คือการสร้างจิตสำนึก
อาค่ะ
เป็นผู้ให้ มากกว่าเป็นผู้รับ
อา
คือถ้าจิตใจเราไม่ให้มันก็จะไม่เกิดอะไรเลยครับ
<chuckles> อืม
เมื่อเกิดการอยากให้อยากเห็นผู้อื่นมีความสุข
ค่ะ
ก็จะเกิดความเสียสละ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นระเบียบวินัยต้องมางานจิตอาสาไม่ใช่แค่การทำความสะอาดหรือว่าการทำนุบำรุงต่างๆแค่นั้นเองมันจะต้องมีเรื่องของการรับผิดชอบต่อสังคม
อืม อาค่ะ
การแยกแยะแม้กระทั่งขยะเองยังมีถังให้แยก
อาค่ะ
เหมือนกันครับก็เหมือนกันเรื่องวินัยนี่ต้องมาก่อนเลย
อืม
เมื่อวินัยเราดีมันจะก่อเกิดให้เราทำงานในที่เรารับผิดชอบอย่างเต็มประสิทธิภาพ
ค่ะ
เมื่อเราทำซ้ำๆ มันจะเกิดเป็นความเคยชินที่ดีทำให้เกิดนิสัยที่มีระเบียบวินัยและก่อให้เกิดความภาคภูมิใจ
ค่ะ
และทำให้เรารู้สึกว่า ผู้อื่นหรือว่าประโยชน์ส่วนรวมน่ะต้องมาก่อนตัวเองเสมอ
ค่ะ
เป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีนั่นเองครับผม
อืม ก็คือเท่ากับว่าเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่
ของ การพัฒนาตัวเอง
ครับ
อ่า
สำคัญมากเลยครับผมถ้าเราไม่คิดที่จะให้
ค่ะ
มันจะไม่ก่อเกิดอะไรเลย
อืม
ครับสำคัญมากครับผม
ค่ะแล้วอยากให้พี่เก่งเนี่ยช่วยยกสถานการณ์จริงนะคะที่ว่า จิตอาสาเนี่ยมาช่วยในงานให้ดูแบบพี่เก่งทำงานได้ราบรื่นขึ้น ง่ายขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
อย่างแรกเลยนะครับที่ใช้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็คือก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเราย้ายมาที่ตั้งใหม่ที่ปทุมธานีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในตอนนั้นก็คือโครงสร้างอาคารยังไม่เรียบร้อยเลย
อาค่ะ
เราต้องมีการช่วยกันบูรณาการ
ค่ะ
จัดบ้านให้เรียบร้อย ในตอนนั้นจิตอาสามีไม่กี่ท่าน และบุคลากรที่ย้ายมาก็มีไม่กี่คน
อืม อือฮึ
เราก็เลยประกาศว่าท่านใดว่าง
อาค่ะ
ให้ขอแรงมาช่วย
อืม
อันนี้แค่เรื่องทำความสะอาดจัดสถานที่เฉยๆนะครับ
ค่ะๆ
ปรากฏว่าผมก็ไม่คิดว่า ทุกคนที่มาวันนั้นน่ะ
ค่ะ
แม้กระทั่งคนที่ไม่ได้ลงชื่อไม่ได้อะไร
อา
มาช่วยกัน จัดบ้านใหม่
อา
ทำความสะอาด
ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือกว่านั้นก็คือปรับภูมิทัศน์
อาค่ะ
คือทุกคน ทำงาน ด้วยกันโดยที่ไม่ต้องนัดหมาย ไม่ต้องมีสคริปต์
<chuckles>
ไม่ต้องมีแบบแผนอะไร นี่ก็คือใจเขามา
อืม
จากคนที่ไม่เคยทำงานร่วมกันไม่เคยคุยกัน
ค่ะ
แต่พอใจอยากให้อยากเห็น
ค่ะ
บ้านใหม่ของเรา ดูดีแล้วก็อยากเห็นบุคลากรเหล่านั้น ทำงานด้วยกันอย่างปกติสุข
ค่ะ
นี่นะครับก็เลยเป็นภาพที่ประทับใจจนถึงปัจจุบันซึ่งมันไม่ง่ายเลยที่จะรวมคนที่มีงานประจำอยู่แล้ว
เออ ค่ะ
มาช่วยกันทำงานในสภาวะที่แดดจัดๆอันนี้ยกตัวอย่างนะครับยังไม่รวมถึง
อืม ค่ะ
การกู้ภัยการช่วยผู้ประสบเหตุเอาแค่การจัดบ้านใหม่ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ทำให้ผมรู้สึกว่า
อาค่ะ อืม
เราต้องใช้ฟันเฟืองเล็กๆเนี่ยเป็นตัวเชื่อมต่อ
อือฮึ ค่ะ
ให้คนหลายกลุ่มงาน
ค่ะ
หลายทัศนคติ
ค่ะ
มารวมกันและทำให้เกิดประโยชน์ส่วนรวมภายใต้จิตสำนึกเดียวกันก็คืออยากเห็นสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เจริญรุ่งเรืองและก็ยั่งยืนครับ
ค่ะก็เป็นการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันอีกอย่างหนึ่งที่เห็นกันแบบว่าเห็นภาพกันได้ชัดเจนขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นการขอความร่วมมือผ่าน
อืม
สื่อ Social ของเราเล็กๆเท่านั้นเอง
อาค่ะ
แต่ปรากฏว่าทุกคนที่มาทำงานในวันนั้นเขามาช่วยกันหมดเลย
ค่ะ
มันก็เลยเป็นความที่ประทับใจในส่วนตัวผมเป็นความประทับใจที่
ค่ะ
เหมือนจะเล็กๆแต่ทุกคนต้องเข้าใจว่าสิ่งที่มันยิ่งใหญ่มันก็กำเนิดเกิดจากสิ่งเล็กๆนี่แหละครับผมความมุ่งมั่นตั้งใจอยากให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เราก้าวไปด้วยกันด้วยความยั่งยืนครับผม
เท่ากับว่าการทำจิตอาสาเนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของการสร้างความสามัคคีในหน่วยงานด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ คนบางคนมีไอเดียที่แตกต่างกัน พอเวลาคุยงานแล้วมันคุยไม่ราบรื่นด้วยทัศนคติแต่ถ้าเรามาทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเพื่อสังคม เราจะรู้เลยว่าคนคนนั้นน่ะจริงๆเขามีจิตใจ อยากให้ผู้อื่นนั้นมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
ก็อาศัยกิจกรรมนี่แหละครับเป็นการเชื่อมโยง รู้จักกันมากขึ้น
อือฮึ
และภายใต้เดียวกันก็คืออยากเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว ก็เอามาใช้ในงานของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้เป็นอย่างดีเลยครับผม
ค่ะ แล้วในส่วนของชุมชนที่อยู่รอบๆสถาบันน่ะค่ะ พี่เก่งมองว่าจิตอาสาเนี่ยมีส่วนช่วยสร้าง ผลแบบเชิงบวกยังไงบ้างกับทางสถาบันคะ
ผมว่าสำคัญนะครับ เพราะว่าเราก็ทราบกันดีว่าสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นั้นเป็นองค์กร เป็นหน่วยงานที่ผดุงไว้ซึ่งความยุติธรรม
ค่ะ
ภาพลักษณ์สำคัญมาก ถ้าเรามีจิตใจเป็นผู้ให้เสียสละ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้สังคมมีความสุข ความสงบ เริ่มจากจุดเล็กๆครับ ก็คือการดูแลชุมชน
ค่ะ
จะสังเกตว่าสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นั้นให้ความร่วมมือในการทำนุบำรุงสังคม ไม่ว่าจะเป็นวัด
ค่ะ
หรือไม่ก็โรงเรียน
ค่ะ
เราช่วยกันจัดแจง บูรณาการ ปรับภูมิทัศน์ ทำให้สังคมรอบข้างหรือชุมชนรอบๆวัด รอบๆโรงเรียน รู้จักสถาบันนิติวิทยาศาสตร์มากขึ้น และเป็นการ ร่วมมือกันระหว่าง องค์กรของเราก็คือสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กับชุมชนใกล้เคียง
ค่ะ
เป็นการกลืนพฤติกรรมให้รู้ว่าจริงๆแล้วหน่วยงานราชการนั้นก็ง่ายกับการเข้าถึง และก็อยากให้สังคมนั้นน่ะ พัฒนาด้วยกัน ยั่งยืนไปด้วยกันครับผม
เท่ากับว่าการทำจิตอาสาเนี่ยก็เป็นการเสริมสร้างภาพลักษณ์ให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ด้วย
ครับถูกต้องเลยแต่ผมมองว่าอันนั้นเป็นประโยชน์รอง
อา
แต่ประโยชน์หลักจริงๆก็คือ
ค่ะ
อันที่หนึ่งเราอยากให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี
อาค่ะ
ในส่วนงานของเราก่อนก็คือสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ค่ะ
พี่ก็ทราบแล้วว่าเรามาจากนักวิทย์ที่เก่งๆหลายท่านมีมากมายหลายวิชาชีพ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นต้องมีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่สะท้อนความเป็นผู้เสียสละในใจของเราให้มารวมกันหล่อหลอมกันภายใต้กิจกรรมเดียวกันก็คือพัฒนาสังคม
ค่ะ
เริ่มจากจุดง่ายๆก็คือทำบ้านเมืองให้สะอาดทำสิ่งแวดล้อมให้สะอาด แล้วก็เป็นการเข้าสู่สังคมเข้าสู่ชุมชนโดยง่ายชุมชนก็อยากจะมาร่วมทำความดีกับเรา
อืม ค่ะ อืม
ก็อาศัยกิจกรรมพื้นๆก็คือ ปรับภูมิทัศน์
อาค่ะ
พัฒนาวัดพัฒนาโรงเรียน
ค่ะ
ผมคิดว่าอันนี้แหละเป็นหลักใหญ่ใจความสำคัญของการทำกิจกรรมจิตอาสาก็คือว่า อยากให้ผู้ปฏิบัตินั้นเป็นผู้ให้
ค่ะ
มากกว่าเป็นผู้รับครับ
ค่ะ แล้วคิดว่าอยากจะให้พูดถึงคนที่แบบว่า ฉันไม่ค่อยมีเวลาเลยอะแค่ทำงานราชการทำงานปกติแล้วเนี่ยฉันก็หมดเวลาไปแล้วฉันจะเอาเวลาที่ไหนมาทำกิจกรรมจิตอาสาล่ะ
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับผม อันนี้ต้องเห็นใจด้วยว่าภาระงานของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์นั้นมีทุกวัน
ค่ะ
มีมากมาย แล้วเห็นใจเจ้าหน้าที่ด้วย
ค่ะ
ผมเห็นใจ แต่ขอไว้เถอะครับว่า ใน1ปี
ค่ะ
ขอสักวันหนึ่ง
อืม
ลองมาทำก่อน
<chuckles> ค่ะ
แล้วท่านจะเข้าใจว่าการทำอะไรเพื่อผู้อื่น เริ่มจากง่ายๆก็คือการปรับภูมิทัศน์ การดูแลชุมชน การทำความสะอาดวัด การบริจาคของให้กับโรงเรียน
ค่ะ
ขอ1ปีสัก1วันก่อน เริ่มก่อน
เริ่มก่อน
แล้วคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วมิติหรือความรู้สึกของการเป็นผู้ให้ เป็นผู้เสียสละ มันมีอะไรเข้ามาในชีวิตเรามากมาย ยิ่งกว่าการทำงานประจำที่เหน็ดเหนื่อยอยู่แล้ว แล้วความเหน็ดเหนื่อยนั้นมันจะหายไปอย่างบอกไม่ถูก ฉะนั้นก็ฝากเชิญชวนไปยังเจ้าหน้าที่สถาบันนะครับ ผู้ซึ่งมีงานประจำเยอะอยู่แล้ว อันนี้ทราบและเข้าใจดี
ค่ะ
ให้ลองเปิดใจ แล้วก็ลองมาเข้าร่วมกิจกรรมอย่างน้อยๆในรอบ 6 เดือน ลองสัก1ครั้งดู ท่านจะเข้าใจว่าการเป็นผู้เสียสละนั้นมันยิ่งใหญ่ มากกว่าการเป็นผู้รับ และมันจะทำให้ ภาระความเหน็ดเหนื่อยในใจของท่านนั้น ค่อยๆเบาและจางหายไป ผมเชื่อมั่นว่า ทุกท่านจะกลับเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา 904 เป็นประจำอย่างแน่นอนครับ
แปลว่าอันนี้ก็คือ หนึ่งในคุณค่าของการทำจิตอาสาถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยครับผม คือซึ่งผมมองว่าอย่างที่ทราบกันครับ ถ้าเราทำอะไรซ้ำๆ ตอนแรกมันจะฝืด แต่พอทำด้วยใจปุ๊บ มันจะกลายเป็นอัตโนมัติ
อืม
เราหัดทำความดีไว้ เราหัดให้ผู้อื่น
ค่ะ
เราหัดมีระเบียบวินัย ทำซ้ำๆครับ มันก็จะกลายเป็นกิจวัตรประจำวัน กลายเป็นสิ่งประจำตัว แล้วเราจะเห็นว่าการเป็นผู้ให้ การเสียสละ การมองประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวนั้น มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้และสามารถทำได้ โดยเริ่มจากจุดเล็กๆ ก็คือการให้อะไรครับ ให้ความสะอาด ให้ความเป็นระเบียบวินัย และตัวท่านเองต้องเป็นผู้มีวินัย ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า เจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ที่มีงานประจำเยอะอยู่แล้ว ท่านลองมาเป็นจิตอาสา 904 สักครั้งหนึ่ง แล้วท่านจะรีบลงชื่อทุกๆครั้งที่มีการขอความร่วมมือทุกครั้งเลยครับผม ผมมั่นใจครับผม
ค่ะ เอาสุดท้ายนี้อยากให้พี่เก่งเนี่ยช่วยฝากถึง เพื่อนๆข้าราชการของเราเนี่ยแหละว่า มาทำจิตอาสากันเถอะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มาทำบ่อยๆหรือเริ่มก่อนก็ได้
ก็อยากฝากไปถึงเจ้าหน้าที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ
กิจกรรมจิตอาสา 904 นี้ไม่ได้จำกัดว่าคุณต้องมาครั้งนี้หรือครั้งไหน แต่ขอให้คุณนั้นเริ่มจากตัวคุณเองก่อน มีจิตใจเป็นผู้ให้ อยากบริการ อยากช่วยเหลือ แล้วผมเชื่อมั่นว่าในรอบ 6 เดือน
ค่ะ
คุณต้องอยากมาร่วมกิจกรรมสักหนึ่งครั้งในรอบ 6 เดือน ขอให้เปิดใจสักครั้งหนึ่งนะครับผม รับรองว่า มิติใหม่ของการเป็นผู้ให้มันยิ่งใหญ่กว่าการเป็นผู้รับ แล้วเมื่อเราทำบ่อยๆ ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เรา จะเจริญรุ่งเรืองและยั่งยืน โดยอาศัยจากฟันเฟืองเล็กๆ จากการเป็นผู้มี วินัย มีระเบียบ
ค่ะ
มีจิตใจเป็นผู้ให้ รักในผลประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน สุดท้ายแล้วครับ มันก็จะกลายเป็นระเบียบปฏิบัติส่วนตัวของเรา เห็นอะไรที่มัน ไม่ดี
ค่ะ
เห็นอะไรที่มันไม่อยู่ในระเบียบ หรือเห็นใครที่กำลังเดือดร้อน เราต้องอยากช่วยเหลือแน่นอน เพราะว่ามันก็คือ สิ่งที่อยู่ข้างในใจเรา ก็ขอเปิดใจนะครับ รู้ว่าภาระงานมันเยอะ แต่เชื่อเหลือเกินว่า เยอะแค่ไหน ถ้าคุณมีใจที่อยากจะเป็นผู้ให้ ผมเชื่อมั่นว่าท่านจัดสรรเวลาให้ได้ ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดือนนี้หรือเดือนหน้าหรือครั้งไหน กิจกรรมจิตอาสา 904 นั้นมีประจำอยู่แล้วทุกเดือน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นของสนวจัดเอง หรือว่าต่างกรม จัดทุกเดือนอยู่แล้วครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญมาณที่นี้ครับผม
ค่ะต้องขอบคุณพี่เก่งกำชัยมากๆเลยนะคะสำหรับการมาแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ข้อคิดดีๆในวันนี้หวังว่าทุกท่านที่ฟังจะได้เห็นคุณค่าของการเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาทั้งในมุมของตัวเองเพื่อนร่วมงานและต่อสังคมโดยรวมค่ะแล้วพบกันใหม่กับนิติวิทย์ใกล้ตัวตอนหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ